สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ไปปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชองค์ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนฐานวางบนพานหน้าฐานชุกชี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลาทรงกราบ จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระเทพบิดร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่หนึ่งแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อให้ราชอาณาจักรไทยมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทยตลอดจนบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคตวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรด้วย สมาชิกราชสกุลและราชนิกุลวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ที่ปฐมบรมราชานุสรณ์พระพานพระพุทธยอดฟ้าพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนในนามสมาชิกราชสกุลและราชนิกุลในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีและสร้างพระบรมมหาราชวังเพื่อสืบทอดราชประเพณีตลอดจนทรงรวบรวมราชอาณาจักรไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง รวมทั้งทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยและอยุธยาให้คงอยู่คู่ชาติจนกล่าวได้ว่าเป็นรัชสมัยแห่งการสร้างสรรค์ฟื้นฟูรัฐและวัฒนธรรมไทยอันเป็นการวางรากฐานให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าตราบจนปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนำผ่านพุ่มดอกไม้ไตถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเช่นกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนและประเทศชาตินานับประการ ซึ่งวันที่ หก เมษายนของทุกปีนอกจากจะเป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์แล้วยังเป็นวันครบรอบของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยซึ่งปีนี้มีอายุครบ สองร้อยสี่สิบ ปี และในวันนี้ที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ทุกคนเข้ากราบถวายบังคมได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ